โอเค อันเนี้ยเป็นชาแนล กระปุกแล้วซื้อไอหลอดเนี้ยซื้อมา 2,500 กว่าบาท แต่อันเนี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามบอสตัวเองนะราคาเท่าไหร่ แต่ฮัทเชื่อว่าไม่ถึงพัน
190 190
แล้วไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยข้างบนนี่คือชาแนลนะ ข้างล่างคือ Me2 ไม่ต่างเลยนะครับ สวัสดีครับนะคะวันนี้ฮัทเมคอัพนะครับมาเขาเรียกว่าได้รับโจทย์จากแบรนด์ Me2 นะครับมาตีโจทย์การแต่งหน้าเจ้าสาวยังไงให้ดูสุขภาพผิวดีที่สุดนะครับตามยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนไปว่าทำไมเอ้ยการแต่งหน้างานผิวเข้ามีบทบาทกับเจ้าสาวมากขึ้น แล้ววันนี้เราก็หยิบยกการแต่งหน้าเจ้าสาว เพราะว่าการแต่งหน้าเจ้าสาวเป็นการแต่งหน้าที่สำคัญที่สุดในมุมมองฮัทบอกว่ามันคิดว่ามันเป็นการแต่งหน้าที่แบบสำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเนาะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากนางแบบน้องดาวนะครับสวัสดีครับน้องดาวครับสวัสดีค่ะนี่นางแบบสวยมากวันนี้นะครับวันนี้เรามาดูการแต่งหน้างานผิวกันนะครับว่าแต่งยังไงให้ผิวดูสุขภาพดีนะครับโดยที่เจ้าสาวจะรู้สึกว่าไม่เหนอะหน้าไม่หนักหน้าไม่หนักรองพื้นนะครับซึ่งการแต่งหน้าพวกนี้ ก่อนที่จะลงรองพื้นอ่ะการบำรุงผิวหน้าคือสิ่งที่ดีที่สุดครับถ้าเราเตรียมผิวไม่ดีลงรองพื้นยังไงก็ไม่สวยดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีเทคนิคยังไงบ้างในการเตรียมผิวเจ้าสาวให้เจ้าสาวที่มีผิวสวยที่สุดในคืนสำคัญของเขานะครับ ซึ่งการแต่งหน้าทุกครั้งอะครับบอกเลยว่าการแต่งหน้าทุกครั้งเนี่ยการบำรุงผิวหรือว่าการเตรียมผิวก่อนลงรองพื้นจะสำคัญที่สุดดังนั้นการที่เราเลือก product หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาใช้เจ้าสาวเนี่ยเอาตรงนะคือต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะมันคือวันสำคัญวันเดียวของเจ้าสาวนึกออกไหมครับดังนั้นทุกแบรนด์ทุก product ที่ฮัทเลือกมาสิ่งแรกที่คำนึงถึงนะคือจะต้องไม่แพ้จะต้องไม่มี feedback กลับมาเอ๊ะแต่งหน้าแล้วแบบมีสิวขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่โอเคและสิ่งที่สองคือเขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ตัวนั้นต้องมีเขาเรียกประสิทธิภาพ พอที่จะทำให้ผิวเนี่ยดูสวยขึ้นนะครับวันนี้เราก็มาดูว่าทำไมเราจึงเลือก product ต่างๆมาเลือกในการใช้กับการบำรุงผิวหน้าเจ้าสาวก่อนแต่งหน้านะครับเริ่มจาก texture ของไอตัวสกินแคร์ที่เป็นของเหลวไปหาของความเข้มข้นดังนั้นพวก essence น้ำตบหรือว่าเซรั่มต่างๆเนี่ยจะต้องมาก่อนพวกครีมจะเป็นตัวสุดท้ายเป็นลายตัวสุดท้ายในการจุดจบของการบำรุงผิวแล้วตามด้วยรองพื้นนะครับ ตัวหนึ่งที่ฮาร์ดใช้กับเจ้าสาวตลอดฮาร์ดรู้สึกว่าใช้แล้วเจ้าสาว มีผิวหน้าที่ชุ่มขึ้นก็คือตัวนี่แหละครับ Me2 Hyaluron ตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้จะเป็น texture ของความเป็นเซรั่มนะครับฮาร์ดบอกแล้วว่าต้องเริ่มจากของเหลวไปหาของเข้มข้นในการบำรุงผิวนะครับซึ่งเซรั่มตัวนี้ มันจะมีความอุ่นๆนิดนึงในการปรับสภาพผิวหน้าแต่มันจะทำปฏิกิริยาโดยที่ว่าให้ผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื้นนะครับ เราหยดไปได้เลยครับ T-zone ปุ๊บ สวยก็ต้องบำรุงผิวให้สวย ซึ่งตัวนี้ครับสิ่งที่ดีคือมีการปรับค่า pH กับผิวหน้าไปในตัวเลยนะครับ ซึ่งใครที่ไม่เคยใช้อยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าตัวนี้คือใช้ดีมากๆ คือเป็นบำรุงก่อนนอน หรือว่าใช้ทุกครั้งก่อนแต่งหน้าเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากนะครับ คือมันจะมีความเขาเรียกอะไรเดี๋ยวอยากหยดให้ดูหลังมือ เนี่ยมันจะเป็น texture ที่อย่างเงี้ย 3-4 หยดอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็คลึงบนผิวหน้าเราสังเกตดูว่ามันจะมีความชุ่มฉ่ำ เนี่ยสองข้างจะไม่เหมือนกันแล้วเห็นปะ ก็คือผิวหน้ามันจะดู glow ขึ้นในอีกหนึ่ง step ผิวที่แห้งๆ คือผิวแห้งห้ามลงรองพื้นเลยนะ ยังไงก็คือลงรองพื้นไม่สวย ยังไงก็รองพื้นก็ไม่กินหน้า แต่พอเราปรับสภาพผิวพวกเซรั่มพวกนี้ครับ ด้วยประสิทธิภาพที่แบบมันมีตัวผสมของวิตามินซีด้วยทำให้ผิวกระจ่างใส ซึ่งตัวนี้ฮาร์ทอาจจะชอบแนะนำเจ้าสาวว่าให้ใช้เป็นประจำก่อนนอนเลย เพราะใช้แบบสักสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยความเปลี่ยนแปลงผิวหน้าก็จะดีขึ้น แล้วเราเอามาใช้ก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหน้าจากที่เมื่อกี้น้องมี คือน้องเป็นคนที่ผิวละเอียดนะ แต่มีความหน้าแห้งเบาๆ พอนวดนี้ไปปุ๊บนะครับ น่าจะมีความชุ่มฉ่ำแหละ ถ้าใครเห็นผ่านกล้องก็จะรู้ว่ามีความ glow มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะครับ ตัวนี้อยากจะให้ลองใช้กันดู แล้วก็ลองเป็นตัวหนึ่งในการที่ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งนะครับ ลงตัววิตามินซีตัวนี้ครับ เซรั่มตัวนี้มันก็จะสาวเป็นอะไรที่แบบมันจำเป็นมากๆอ่ะเหมือนฮาร์ทเนี่ยใช้ product แต่ละตัวของเจ้าสาวเนี่ยคือฮาร์ทต้องเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ น้องหน้านุ่มมาก ตัวต่อไปคือเป็นตัวลายของกันแดด ซึ่งกันแดดในปัจจุบันฮัทมองว่ามันมีหลายแบรนด์แล้วมี หลายตัวที่ให้เราเลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของแพงของถูกแบรนด์ออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย แต่กันแดดที่ดีอ่ะคือเป็นกันแดดที่ต้อง สะท้อนแสงหมายถึงว่าเวลาแสง UV เข้ามาคือต้องสะท้อนกลับไป เพื่อที่จะไม่ให้แสงมันทำลายผิว และกันแดดที่ดีคือต้องมีการปรับสภาพผิวได้1 step คือใช้ไปแล้วไม่วอกแต่ผิวดูกระจ่างใสสว่างมากขึ้น ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฮัทแนะนำเลยนะครับของ Me2 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นกันแดดที่แบบ เอาตรงๆปะฮัทจะให้ดูอะไรบางอย่าง อันนี้คือของ Me2 นะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามบอสเอาเองนะ อันเนี้ย คือ Chanel
อืม
เป็นกันแดดเหมือนกัน SPF
50
ของ Chanel เนี่ย40 PA บวกบวกบวกแต่ตัวเนี้ย50 PA บวกบวกบวกนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น Chanel กระปุกนะซื้อไอหลอดเนี้ยซื้อมา 2,500 กว่าบาท แต่อันเนี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวไปถามบอสตัวเองนะ ราคาเท่าไหร่ แต่ฮัทเชื่อว่าไม่ถึงพัน
190 190
อ่ะ มาดูอันนี้คือ Me2 นะครับ อันนี้คือ Chanel อึ๊บ ดูนะ
เอาแล้ว Chanel Me Too
มันแค่หยดเดียวเองเนี่ยถ้าใครที่หน้าไม่ใหญ่มากคาดว่า มันไปครึ่งหน้าแล้วเนี่ยหยดเดียวเนี่ย
อืมใช่มันเกลียดได้เยอะ
เกลือเยอะมากอ่ะสังเกตดูว่า ผิวสองข้าง อันนี้เดี๋ยวชาแนลเดี๋ยวเราเกลี่ยให้ สว่างขึ้นปะมันดูสว่างแล้วดู bright ขึ้นแต่ คือฮัทเป็นคนไม่ได้ขาวมากนะถ้าเปรียบเทียบน้องดาวเนี่ยกับนางแบบเนี่ยคือคนละสีฮัทจะมีความเป็นเหมือนผิวสองสีมากกว่าแต่มันการปรับตรงเนี้ยดูดิมันไม่ลอยอ่ะดูชาแนล เฮ้ยเธอ มันกลิ่นแบบชาแนลเลยอ่ะ ถามว่าชาแนลดีไหมคือชาแนลตัวนี้ฮัทอ่ะก็ใช้มาตั้งนานแล้วดีมาก แต่พอเจอ Me2 เนี่ยฮัทถามว่าความแตกต่างอ่ะมันเกือบจะไม่มีกันเลยอ่ะคือมันดีเทียบเท่าชาแนลอ่ะแต่ในราคาที่ประหยัดกว่าเฮ้ยมันโอเคกว่าไหมอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไม่มีการตัดต่อนะไลฟ์สดอยู่นะเนี่ยอาจจะประมาณนี้เนาะข้างล่างนี่คือ Me2 เมื่อกี้กันแดดที่ฮัทใช้เมื่อกี้ใช่ปะข้างบนนี่คือชาแนลเนี่ยอ่ะ สลับไปสลับมา เนี่ยไม่มีอะไรต่างเลยเห็นปะ เนี่ย
อืม
คือดังนั้นน่ะ ยุคของเศรษฐกิจปัจจุบันอ่ะการเลือก product ที่แบบดีแล้วมีคุณภาพแต่ราคาที่ soft กว่ามีความจำเป็นมากเลยนะเนี่ยดูดิไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยอ่ะให้น้องดาวช่วยดู เห็นปะมันคืออันเดียวกันเลยอ่ะเนี่ย
เนียนมาก
เนียนมากเนียนมากเนี่ยอ่ะอยากให้ดูอ่ะวันนี้เราเก็บชาแนลไว้ก่อนละกัน มาใช้ตัวนี้กัน
ชีวิตประจำวัน
ทำงานเนี่ยให้ว่าเสือกตัวนี้ตัวเดียวอาจจะใครที่แบบผิวหน้าดีอาจจะไม่ต้องรองพื้นด้วยซ้ำไปนะเนี่ย คือนางแบบเราตอนนี้ผิวละเอียด แล้วก็ผิวมีค่อนข้างเป็นคนที่ผิวขาว แต่มีความอมเหลืองนิดๆซึ่งไอตัวกันแดดตัวนี้ครับมันสามารถใช้ได้กับทุกเฉดสีผิวก็เหมือนฮัทลอง test หลังมือฮัทได้ดูเห็นปะฮัทไม่ได้ขาวเท่าน้องดาวแต่ฮัทก็ใช้ได้เนี่ยมันไม่ได้ดูเขียวหรือว่าดูเทาหรือดูอะไรเลยเนี่ยแต่มันแค่ปรับตรงนี้ให้สว่างขึ้นอะดูสองข้างดิ เฮ้ยต่างกันเยอะมากเลยอะ อยากให้ดูใกล้ๆอะว่ามัน เนี่ยอยากให้ดูใกล้ๆ แล้วไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยข้างบนนี่คือ Chanel นะข้างล่างคือ Me2 ไม่ต่างเลยนะครับ
โกลมาก
โกลมาก
เออสวย
คือแบบ
โกลมากค่ะ
อันนี้คือแบบไม่มีรีทัชไม่มีอะไรนี่มันเป็นคือการไลฟ์สดเนาะว่าเราจะตัดต่ออะไรก็ไม่ตัดต่อเราก็เนี่ยลงตาม
เออ เออ เออ
step ที่ฮัทบอกอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเพิ่มได้เมื่อกี้แค่หยดเดียวอะทั้งหน้าเลยอะคือฮัทว่าหลอดเนี้ยเอาจริงปะถ้าเกิดคนเยอะหน้าไม่ใหญ่มากอะ
อืม นางแบบสวยเออ ใช่ครับนางแบบสวย
ไม่มีใครชมช่างเลยเหรอ
<laughs> ชมช่างหน่อย ช่างดู
โอ๊ย
ช่างก็ดีไหมช่างดีเออ
อ่ะฮัทลงให้เห็นอีก step หนึ่ง
ใครที่แต่งหน้ายังไม่เก่งนะครับดูเทคนิคไว้นี้ไว้นะครับ
คือแต่งหน้าจริงๆยุคปัจจุบันอ่ะ คือแต่งให้น้อยให้เหลือความเป็นตัวเราอ่ะ คือในมุมมองฮาร์ดนะแต่งหน้ายังไงได้ให้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้เป็นตัวเราที่สวยขึ้นอ่ะไม่ใช่ว่าแต่งมาปุ๊บส่องกระจกมาปั๊บแบบเฮ้ยเจ้าบ่าวจำเจ้าสาวไม่ได้อย่างเงี้ยมัน
ช่างสวย
ใช่คนแรกที่กูเคยรู้จักป่าวะอะไรเงี้ยอันเนี้ยถือว่าในมุมมองฮาร์ดไม่ตอบโจทย์นะฮาร์ดชอบแต่งหน้าลูกค้าแค่เขาเป็นเขาที่สวยขึ้นไม่ใช่ก็สวยขึ้นที่เป็นคนอื่น เนี่ยพอลงเพิ่มอีกหนึ่ง layer ก็จะมีความสว่างขึ้นอีก
อืม
แต่ไม่มีความหนาเฮ้ยอยากจะให้ทุกคนมามองแบบด้วยตาเปล่าไม่ต้องผ่านกล้องอย่างเงี้ย มันดีมากเลยอ่ะ
ดี ไบรท์
bright เนาะ
อืม
ดีมาก
เข้ากับผิวน้องมากเลย
เนี่ยเห็นไหมคือถ้าเราลง skincare บำรุงอะนะอ่ะลงตั้งแต่อ่ะลงเซรั่มตัวนี้นวดหน้าไปอย่างเงี้ยพอมาลงตัวนี้ปุ๊บเนี่ยสังเกตดูว่าทุกอย่างเนี่ยฮัทลงไอตัวกันแดดของ Me2 เนี่ยรอบ2นะคือ2 layer นะแต่เนี่ยอยากให้ดูก็คือแบบเนี่ยมันไม่มีแบบแยกชั้นระหว่างผิวหน้าแล้วก็ไอตัวแบบพวกเพราะว่าอันเนี้ย
อืม
เขาเรียกว่าเป็น step แรกของ line makeup แต่พวกอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็น step ของไลน์ของบำรุงผิวแล้วการเตรียมผิวถูกไหมครับ step แรกของ line makeup คือเรื่องของการปรับสภาพผิวหรือว่าเนี่ยกันแดดเนี่ยมันอยู่เป็นตัวสุดท้ายของไลน์บำรุงแล้วก็เป็นตัวแรกของ line makeup ก็คือไลน์แต่งหน้า แล้วตอนเนี้ยคือผิวเนี่ยคือแบบ แล้วจริงๆปะถ้าคือสมมติว่าไม่ใช่ว่าแต่งเจ้าสาวเนี่ยไม่อยากจะลงรองพื้นแล้วอะ